ตรังถือเป็นจังหวัดที่มีความเก่าแก่และมีมนต์ขลังในตัวเอง ในเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณี ในเมืองตรังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย รอบเมืองจะพบเห็นการผสมผสานอย่างลงตัวของความเป็นตะวันตก และวัฒนธรรมจากจีน อย่างร้านค้า วัดจีน และศาลเจ้า ทั้งยังมีบ้านเรือนที่สร้างในสไตล์ปัญญาไทยที่งดงาม นอกจากตรังจะมีจุดเด่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ตรังยังเป็นยุทธจักรแห่งความอร่อย ที่โจทย์ขานในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เทศบาลนครตรัง เดิมเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบสุขาภิบาล จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2475 สมัยรัชกาลที่ 7 และได้รับการยกฐานะมาเป็นเทศบาลเมืองตรัง เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2476 มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 6.86 ตารางกิโลเมตร จากนั้นในปีพุทธศักราช 2511 เทศบาลได้มีการขยายอาณาเขตเทศบาลออกไปอีก 7.91 ตารางกิโลเมตร และเมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2511 รวมเป็นพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 14.77 ตารางกิโลเมตร และได้รับการประกาศให้เป็นเทศบาลนครตรัง เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลนครตรัง ประกอบด้วย นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำดังนี้ ฝ่ายบริหารทำหน้าที่กำหนดนโยบาย ควบคุม และกำหนดทิศทางการบริหารงานของเทศบาล ประกอบด้วย ดร.สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรี นายวีรัตน์เจือกโวน รองนายกเทศมนตรี นายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรี นางสุดใจทองย้อย รองนายกเทศมนตรี นายแพทย์ไพศาลเกื้ออรุณ รองนายกเทศมนตรี นางระรวยชาวเศรษฐกุล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายแบบขวัญอ่อน เลขานุการนายกเทศมนตรี นายกิติพงษ์เลิศพลังเวช เลขานุการนายกเทศมนตรี นายทวีศักดิ์ทองนุช เลขานุการนายกเทศมนตรี นายยงยุทธเบญจวรางกูล เลขานุการนายกเทศมนตรี และฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ให้ความเห็นชอบในการตราเทศบัญญัติและข้อบังคับต่างๆของท้องถิ่น ประกอบด้วย นายประเวศไกรเทพ ประธานสภาเทศบาล นายสุเทพหม่อมวงศ์ รองประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาล รวมจำนวน 24 คนที่มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายปฏิบัติงานประจำทำหน้าที่ในการบริหารงานภายในเทศบาล ให้เป็นไปตามนโยบายที่ได้รับจากรัฐบาล และฝ่ายบริหารของเทศบาล และควบคุมดูแล ให้การดำเนินกิจการของเทศบาล เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของเทศบาล มีนายประเสริฐจันแดง ปลัดเทศบาลนครตรัง นางจันทิพย์รังสีปราการ รองปลัดเทศบาล นางบำเพ็ญศรีมณี รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงาน ตามโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ 1. สำนักปลัด 2. กองคลัง 3. สำนักช่าง 4. สำนักการศึกษา 5. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 6. กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ 7. กองสวัสดิการสังคม 8. กองการเจ้าหน้าที่ 9. กองการท่องเที่ยวและกีฬา 10. หน่วยตรวจสอบภายใน และ 11 สถานธนานุบาล รวมกันเป็นโครงสร้างการบริหารงานของเทศบาลนครตรัง ภายใต้การบริหารของดร.สัญญาศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง ผู้ซึ่งเป็นทั้งนักบริหาร นักการปกครอง นักพัฒนาที่พร้อมนำพานครตรัง เดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลง ตามวิสัยทัศน์ นครตรังทันสมัย บริหารจัดการเชิงดุลยภาพ และหลักธรรมาภิบาล เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยมีพันธกิจดังนี้ ส่งเสริมอาชีพ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้ประชาชน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ด้านการศึกษา การสาธารณสุข และสวัสดิการ พัฒนาระบบบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาระบบการให้บริการ เน้นเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมที่เหมาะสม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ครอบคลุม ทั่วถึงและปลอดภัย พัฒนาสภาพแวดล้อมชุมชนเมืองน่าอยู่และยั่งยืน และมียุทธศาสตร์การพัฒนา 3 ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ด้านเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับชุมชน ในการนำความรู้และทรัพยากรในพื้นที่มาผลิตเป็นสินค้าและบริการเพื่อเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจฐานราก ให้สามารถสร้างรายได้ กระจายรายได้สู่ชุมชน ทั้งสนับสนุนสินค้าชุมชน และยกระดับวิสาหกิจชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อการพัฒนาที่สมดุล ด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมและพัฒนาให้นครตรัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น บนพื้นฐานวัฒนธรรมไทย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจ การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การท่องเที่ยวเชิงกีฬาและนันทนาการ และการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตรัง และจังหวัดใกล้เคียง อาทิ ปูพื้นยางสังเคราะห์ บริเวณสวนสาธารณะอนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์ และสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 95 เขาไปช้อย โครงการปรับภูมิทัศน์รมณียสถานพระโพธิสัตว์กวนอิมเขาหนองยวน โครงการปรับภูมิทัศน์หนองน้ำสาธารณประโยชน์ บริเวณถนนเปรมพิทักษ์ให้เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 โครงการจัตุรัสเมืองตรังระยะที่ 1 บริเวณหอนาฬิกาใจกลางเมืองตรัง 2. ยุทธศาสตร์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม กีฬาและนันทนาการ เพื่อก้าวสู่นครแห่งการเรียนรู้ เตรียมคนให้พร้อม สู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 และนครตรังเมืองกีฬา นครตรังสปอร์ตซิตี้ ด้านสาธารณสุข สร้างความสุขและรอยยิ้มให้ประชาชน มุ่งพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุขให้เข้มแข็ง ระบบการบริการที่รวดเร็ว ปลอดภัย ได้มาตรฐาน เป็นเมืองปราศจากมลพิษ 3. ยุทธศาสตร์พัฒนาระบบการบริหารจัดการด้านนวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐานที่ดี สภาพแวดล้อมน่าอยู่และยั่งยืน ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาเมือง พัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยใช้หลักธรรมาภิบาล ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เพื่อการรู้ทัน รอบรู้ รวมทั้งเตรียมรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นสังคมเมือง ตามแนวคิด City Innovation การจัดการเมืองด้วยนวัตกรรม ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดการฟื้นฟูและการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความเติบโตทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของเทศบาลนครตรัง ที่จะมุ่งเน้นให้เกิดความสมดุลระหว่างการใช้ทรัพยากรเพื่อการพัฒนา การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากร เพื่อพัฒนาสู่เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City ด้านความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินและภัยพิบัติ จัดระบบการรักษาความปลอดภัย โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ เพื่อสร้างรอยยิ้มให้ชาวเทศบาลนครตรัง ได้อยู่ดีมีสุข ตามแนวคิด นครตรังแห่งความปลอดภัย เทศบาลนครตรัง พร้อมเดินหน้าพัฒนานครตรัง มุ่งทำงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล เป็นแนวทางในการทำงาน เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด เพื่อสร้างนครตรังสู่เมืองที่น่าใช้ชีวิต ทั้งในวันนี้และในอนาคต